วันนี้มีเรื่องผีมาเล่า เรื่องผีตายโหงมักจะน่ากลัวและเป็นที่เล่าขานกันมากในสังคมไทย เพราะเชื่อกันว่าวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตอย่างกะทันหันหรือรุนแรง มักจะมีความอาฆาตแค้นและยังคงวนเวียนอยู่ในสถานที่ที่ตนเองเสียชีวิต ลองนึกภาพตามนะครับ ในตรอกซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่งมีบ้านไม้เก่าคร่ำคร่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ เล่ากันว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนหญิงสาวสวยคนหนึ่งถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในบ้านหลังนั้น สาเหตุมาจากความรักที่ไม่สมหวัง ร่างของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลและดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกใจและเจ็บปวด ไม่มีใครพบศพของเธอเป็นเวลานาน จนกระทั่งชาวบ้านได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงโชยออกมาจากบ้านหลังนั้น หลังจากนั้นมาบ้านหลังนั้นก็กลายเป็นที่หวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ โดยเฉพาะในยามค่ำคืนผู้คนมักจะได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวน เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด หรือแม้แต่เห็นเงาของผู้หญิงผมยาว สวมชุดขาวยืนอยู่ตรงหน้าต่างชั้นสอง บ้างก็เล่าว่าเคยเห็นเธอเดินวนเวียนอยู่รอบๆ บ้านราวกับกำลังตามมาหาใครบางคน วันหนึ่งมีกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่เชื่อเรื่องผี ตัดสินใจเข้าไปท้าทายความเชื่อในบ้านหลังนั้น พวกเขาจุดไฟฉายส่องเข้าไปในตัวบ้านที่มืดมิดและเต็มไปด้วยฝุ่นละออง ทุกอย่างดูเงียบสงัดน่าขนลุก ทันใดนั้นเองลมพัดวูบเข้ามาในบ้านทั้งๆ ที่ประตูหน้าต่างปิดสนิท พวกเขารู้สึกเย็นเยียบไปถึงกระดูกสันหลัง และเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ ที่ฟังไม่ได้ศัพท์ ขณะที่พวกเขากำลังจะถอยหนี ชายหนุ่มคนหนึ่งรู้สึกเหมือนมีใครมาจับที่ข้อเท้า เขาก้มลงไปดูแต่ก็ไม่พบอะไร ทันใดนั้นเองเสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้นก้องกังวานไปทั่วบ้าน ทุกคนต่างตกใจกลัวจนแทบช็อกและพากันวิ่งหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิต หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านหลังนั้นอีกเลย เรื่องราวของผีสาวตายโหงยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมา บ้างก็ว่าวิญญาณของเธอยังคงรอคอยความยุติธรรม บ้างก็ว่าเธอต้องการที่จะลากคนที่ทำร้ายเธอลงไปสู่ความทรมานด้วยกัน เรื่องเล่าเหล่านี้สอนให้เรารู้ว่า ความตายที่มาพร้อมกับความอาฆาตแค้น อาจจะนำมาซึ่งความน่าสะพรึงกลัวที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และบางครั้งสถานที่ที่เคยเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ก็อาจจะยังคงกักเก็บพลังงานและความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ จนถึงทุกวันนี้ เรื่องผีตายโหงมักจะมีความน่ากลัวและสะเทือนใจเสมอ คุณเคยได้ยินเรื่องผีตายโหงที่ไหนที่น่ากลัวมากๆ บ้างไหม ย้อนกลับไปในยุค 90 ที่เทคโนโลยีอาจจะยังไม่ทันสมัยเท่าวันนี้ แต่เรื่องผีๆ ก็ยังคงเป็นที่เล่าขานกันอย่างสนุกสนานและน่าขนลุก โดยเฉพาะเรื่องราวของผีตายโหงที่มักจะมาพร้อมกับความน่ากลัวและความสะเทือนใจ ลองนึกภาพตามนะครับ ในยุคที่โทรศัพท์บ้านยังเป็นของหายาก และการติดต่อสื่อสารหลักๆ คือการพูดคุยแบบเห็นหน้าหรือไม่ก็จดหมาย มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับโค้งอันตรายบนถนนหลวงสายหนึ่ง ที่มักจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงอยู่เสมอๆ ในช่วงกลางดึก โดยเฉพาะรถบรรทุกมักจะเสียหลักพลิกคว่ำอยู่บ่อยครั้ง จนชาวบ้านแถวนั้นต่างก็ร่ำลือกันว่า เป็นเพราะมีวิญญาณเฮี้ยนสิงสถิตอยู่ เรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดคือเรื่องของคนขับรถบรรทุกคนหนึ่ง ที่ขับรถกลับบ้านในช่วงดึกสงัด ขณะที่รถวิ่งมาถึงโค้งนั้น จู่ๆ เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนโบกมืออยู่ข้างทาง ในชุดสีแดงเพลิง ท่าทางเศร้าสร้อยด้วยความสงสาร และคิดว่าเธออาจจะต้องการความช่วยเหลือ เขาก็ตัดสินใจจอดรถ แต่เมื่อลดกระจกลง หญิงสาวคนนั้นก็ค่อยๆ หันหน้ามา ดวงตาของเธอกลับกลายเป็นสีแดงก่ำ น่ากลัวจนคนขับรถถึงกับขนลุกซู่ ก่อนที่เขาจะได้สติ หญิงสาวคนนั้นก็พุ่งเข้ามาในรถ เสียงกรีดร้องดังลั่นแล้วสติของเขาก็ดับวูบไป เช้าวันรุ่งขึ้นมีคนมาพบรถบรรทุกคันนั้นพลิกคว่ำอยู่ข้างทาง คนขับเสียชีวิตคาที่ สภาพศพดูเหมือนถูกแรงกระแทกอย่างรุนแรง แต่ที่น่าแปลกคือไม่มีร่องรอยของคู่กรณีหรือร่องรอยการชนใดๆ เลย ข่าวนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้คนขับรถบรรทุกหลายคนต่างก็หวาดกลัวที่จะต้องขับรถผ่านโค้งนั้นในเวลากลางคืน บ้างก็เล่าว่าเคยเห็นเงาของผู้หญิงชุดแดงแอบวบๆ อยู่ข้างทาง บ้างก็ได้ยินเสียงร้องไห้หรือเสียงกระซิบที่ฟังไม่ได้ศัพท์ ต่อมามีหมอผีชื่อดังในยุคนั้นมาทำพิธี แต่ก็ไม่สามารถขับไล่วิญญาณร้ายนั้นไปได้ บ้างก็ว่าวิญญาณนั้นยังคงวนเวียนอยู่ เพราะยังมีความแค้นหรืออาจจะยังไม่ถึงเวลาไปเกิด เรื่องราวของโค้งผีสิงและหญิงชุดแดง กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่คนยุค 90 หลายคนเชื่อว่าหากขับรถผ่านโค้งนั้นในยามค่ำคืน จะต้องบีบแตรยาวๆ เพื่อเป็นการขอทางและแสดงความเคารพต่อวิญญาณร้ายนั้น เรื่องเล่าเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและความหวาดกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยในยุคนั้น แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมาก แต่เรื่องราวความลี้ลับและน่ากลัวเหล่านี้ ก็ยังคงเป็นที่สนใจและถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องผีในยุค 90 ก็มีเสน่ห์และความน่ากลัวในแบบของมัน คุณพอจะนึกภาพบรรยากาศในยุคนั้นออกไหมครับ บนถนนมอเตอร์เวย์ที่ทอดยาวตัดผ่านความมืดมิดในยามค่ำคืน หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ โดยเฉพาะบริเวณที่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงจนมีผู้เสียชีวิตอย่างกะทันหัน หรือที่เรียกกันว่า ผีตายโหง ลองนึกภาพตามนะครับ ถนนมอเตอร์เวย์ในช่วงกลางดึกสงัด แสงไฟส่องสว่างเป็นระยะ แต่รอบข้างกลับมืดมิดและเงียบเชียบ ลมพัดหวีดหวิวราวกับเสียงกระซิบจากโลกอีกมิติ มีเรื่องเล่าว่าในช่วงที่มอเตอร์เวย์เพิ่งเปิดใช้งานใหม่ๆ เกิดอุบัติเหตุรถชนกันอย่างรุนแรงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ ขออนุญาตไม่ระบุเลขหลักกิโลเมตรที่เจาะจงนะครับ เพื่อความสบายใจของผู้ใช้งาน ทำให้มีผู้เสียชีวิตคาที่หลายราย สภาพศพบางรายก็สยดสยองจนผู้ที่มาพบเห็นต่างก็หวาดผวา หลังจากนั้นมาก็มีคนขับรถหลายรายที่เจอกับเหตุการณ์แปลกๆ บริเวณนั้นบ้างก็เล่าว่าเห็นเงารางๆ คล้ายคนยืนอยู่ข้างทางในที่ที่ไม่ควรมีใครอยู่ โดยเฉพาะในเวลากลางคืน เมื่อขับรถเข้าไปใกล้ๆ เงารางนั้นก็จะหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงร้องไห้แว่วๆ หรือเสียงคนเรียกชื่อเบาๆ ทั้งๆ ที่ในรถมีเพียงคนเดียว หรือบางทีก็รู้สึกเหมือนมีใครมานั่งอยู่เบาะหลัง ทั้งๆ ที่ไม่มีใคร ที่น่าขนลุกที่สุดคือเรื่องเล่าของคนขับรถบรรทุกรายหนึ่ง เขาต้องขับรถส่งของในช่วงกลางคืน ขณะที่ขับมาถึงบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุ เขาก็รู้สึกเหมือนมีแรงดึงพวงมาลัยอย่างแรง ทำให้รถเกือบเสียหลัก โชคดีที่เขามีสติประคองรถไว้ได้ แต่เมื่อมองกระจกข้างเขาก็เห็นเงาของผู้หญิงผมยาวสวมชุดสีขาวยืนจ้องมองมาที่รถของเขาด้วยดวงตาที่เศร้าสร้อย ก่อนที่เงาจะค่อยๆ เลือนหายไป เรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้ผู้ที่ต้องขับรถผ่านบริเวณนั้นในยามค่ำคืน ต่างก็รู้สึกหวาดระแวง บางคนก็เปิดเพลงเสียงดังๆ หรือสวดมนต์ภาวนาเพื่อให้แคล้วคลาดจากสิ่งลี้ลับ บ้างก็เลือกที่จะขับรถด้วยความเร็ว และไม่จอดรถในบริเวณนั้นโดยไม่มีเหตุจำเป็น อย่างไรก็ตามเรื่องเล่าเหล่านี้ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล และยังไม่มีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มายืนยันได้ แต่ถึงกระนั้นความน่ากลัวและความลึกลับของผีตายโหงบนถนนมอเตอร์เวย์ก็ยังคงเป็นที่เล่าขานกันต่อไป ตราบใดที่ยังมีผู้คนเดินทางผ่านเส้นทางนี้ในยามค่ำคืน คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณบนท้องถนนบ้างไหมครับ คืนนี้มีเรื่องผีมาเล่าก็จบลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ได้มีคลิปใหม่ๆ มาลงให้เพื่อนๆ ได้ฟังกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ